ทำออนไลน์ยังไงให้เห็นผลไวแล้วก็เกิดผลลัพธ์เร็วนะคะ หลายคนนะคะอยากทำออนไลน์เนาะแล้วก็ลุกขึ้นมาทำออนไลน์ต้องชื่นชมก่อนเลยค่ะว่าสุดยอดมากนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ทำคอนเทนต์ใช่ไหมคะทำคลิปใช่ไหมคะทำรูปใช่ไหมคะออกมาไลฟ์สดใช่ไหมคะออกมาแบ่งปันเรื่องราวต่างๆใช่ไหมคะแต่มันก็ดูเหมือนยังไม่ไปไหน ยังไม่เกิดผลลัพธ์ยังไม่เห็นอะไรเลย ก็เริ่มท้อเริ่มแบบ ไฟเริ่มติดติดดับดับแล้ว ใครเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้หยุดดูคลิปนี้ก่อนเพราะจินเคยเป็นมาก่อนนะคะ อย่างแรกวิธีแรกที่ต้องแก้เลยนะคะ ถ้าอยากเห็นผลไวแล้วก็เกิดความสำเร็จนะคะ เวลาที่เราออกมาทำออนไลน์แล้วไม่ให้หมดไฟระหว่างทางเนี่ยนะคะ นั่นก็คือหนึ่งต้องชัดเจนก่อนว่า คุณกำลังออกมาแก้ปัญหาให้ประโยชน์กับใคร ฟังทีนี้อย่าเบื่อนะคะ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งบอกว่าฟังมาซ้ำเยอะแล้วอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงมันต้องชัดเจนว่าคุณมาช่วยเหลือใคร ให้ประโยชน์ใครแก้ปัญหาใคร พอหลังจากนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องให้ประโยชน์อย่างเดียวเลยค่ะ ให้ประโยชน์ผู้คนโดยที่ยังไม่ต้องค้าขายอะไรเลย มีสินค้าก็เก็บไว้ก่อน อย่างน้อยๆให้ต่อเนื่องไปเลยค่ะ 28 วันนะคะ 30 วัน 90 วันว่าไปเลยนะคะ ให้ชัดเจนและระหว่างที่ให้ประโยชน์ให้คุณค่าผ่านคอนเทนต์แบบที่ไม่ค้าขายสินค้าอะไรเลยเนี่ยนะคะคุณต้องนับทุกความสำเร็จค่ะ เช่น กลุ่มเป้าหมายหรือคนที่มารับประโยชน์จากคอนเทนต์ที่คุณพ่นออกไปเนี่ยนะคะเขาได้ประโยชน์จริงไหมมี inbox มาถามเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ รวมทั้งนะคะยอด Follow หรือว่า FC เพิ่มขึ้นไหม สิ่งนี้ต้องนับหมดเลย และนอกเหนือจากการนับ FC หรือคนที่ได้ประโยชน์จากเรา นับด้วยว่าระหว่างที่เราทำเนี่ยเรารู้สึกสนุกเรารู้สึก flow กับการออกมาให้ value ให้คุณค่าสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ถ้าใช่คุณมาถูกทางแล้วค่ะทำต่อไป นี่คือการที่เราจะประสบความสำเร็จไว ไวแค่ไหน ถ้าวันนี้ออนไลน์สามารถย่นย่อระยะเวลา 1 ปีทำให้คุณมีรายได้เข้าบ้าน 3 เท่า 5 เท่า หรือหลัก 6 หลักเงี้ย จากที่เราอาจจะมีรายได้จากงานหลักหรือธุรกิจที่เราทำอยู่กำไรอาจจะเดือนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแต่เรามีเพิ่มขึ้นเป็น 1 เท่า เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ถือว่าประสบความสำเร็จไหม ถือว่าไวหรือเปล่า และจินอยากจะบอกค่ะ เวลาที่เราทำออนไลน์นะคะ ทุกอย่างที่เราพ่นไว้บนออนไลน์ โดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นความดีงามอะค่ะ มันจะเก็บอยู่ตรงนี้แล้วกลายเป็นแบบเซลล์กลายเป็นนักขาย กลายเป็นนักการตลาดที่พูดและแทนเราอะซ้ำๆซ้ำๆโดยที่เราทำหนึ่งคลิป คลิปนี้ก็จะอยู่กับแพลตฟอร์มนี้ไปตลอด ถือว่าเร็วไหมคะ ผ่อนแรงไหมคะ ฉะนั้นวันนี้ทำเถอะค่ะ ออกมาทำต่อเนื่องในคอนเทนต์และชัดเจนว่ากำลังให้ประโยชน์ใคร แก้ปัญหาให้ใครนะคะ และความสำเร็จไวสำเร็จเร็วไม่ได้เกินความว่าเป็นไปได้เลยนะคะ แล้วเจอกัน